ภายในปีข้างหน้าภายในสองปีข้างหน้าหรือภายในห้าปีข้างหน้า แต่ผมคิดว่าคนที่เป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางการเมือง หรือเป็นผู้นำเกี่ยวกับเอกชนเนี่ย มันต้องสร้าง
เลยสวน
ทำอะไร
ก็ยังช่วย เดี๋ยวนี้ไปทุกจังหวัดทุกคนต้องเอากางเกงช้างกางเกงอะไรมาแต่ว่ามันมัน
เออ
ที่มีบ้านเก่า
ไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าอันนี้สวยกว่าเห็น
แต่บอกว่าเสื้อพี่รถสวย
อันนี้ใส่
กดตั้งหลายรอบแล้วกดเอา
วัสสุ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนโทรหาแล้วถ้าทำไม่เป็นเดี๋ยวไปรับสมัครที่บ้านเลย จ้ะ
เพื่อนๆจะต่างจังหวัดสมัครกันเยอะเลยเข้าไปเป็นเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับบอกเขามีเสื้อตัวไหน
เหรอครับเหรอครับ
วันนั้นไปเที่ยวที่โซบางเทพกัน
พอได้ไหมพ่อ
ได้ได้
ไปกับเพื่อนสิบกว่าคน
ถ้าอยากขยับไหล่ดีๆหน่อย
ขอบคุณครับ
ขอถ่ายคุณคุณหมอด้วยได้ไหมคะ
อ๋อได้สิครับได้สิครับ
เนี่ยหลังนี้เจอไหนเนาะ
อ่า
ถ่าย
เอาเลยครับได้
พี่วอยรบกวนหน่อย
ต้นทุนแรงงานเราเปรียบเทียบกับแรงงานเขานะครับแล้วก็ต้นทุนภาษีถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยแพลตฟอร์มต่างชาติไม่เสียภาษีเราเสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ต้นทุนภาษีของฝั่งไทยเนี่ยสามสิบสองบาท ก็รวมกันทั้งหมดเนี่ยก็สองร้อยสามสิบสองบวกบวกแต่ถ้าเกิดมาจากแพลตฟอร์มที่มาจากต่างประเทศต้นทุนนั้นจะสองร้อยบาทเราก็จะห่างแม่ค้าไทยก็จะมี จุดที่ gap gap ที่สู้กับ คนที่มาจากต่างประเทศที่ผ่านแพลตฟอร์มนั้นไม่ได้ทั้งที่สินค้านั้นคือสินค้าเดียวกัน มันถึงได้มีการพูดขึ้นมาว่าโอเคการอยากจะทำกางเกงช้างหรือกางเกงอะไรมากขึ้นแล้วในที่สุดไม่มีมี ซี ไอ ใช่ไหมมี corporate identity เป็นของตัวเองใช่ไหม
มีครับแต่ก็โดนก๊อปอยู่ดี
แล้ว แล้วก็เสร็จแล้วก็ก็ก็คือเนี่ยจะทำกางเกงก็คือต้นทุนผ้าต้นทุนลายแรงงานเราเสียภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนรวมแต่ถ้าเกิดเป็นแพลตฟอร์มที่เอาเข้ามาไม่ต้องมีตรงนี้ corporate identity เดียวกันคราวนี้เราจะ differentiate ยังไงใช่ไหมหรือว่าเราจะเคลียร์กับเรื่อง เฉลี่ยของโลกว่ารายได้ต่อหัวของโลกเนี่ยมันอยู่เท่าไหร่ เส้นประตรงนี้คือค่าเฉลี่ยของการเจริญเติบโตของ จี ดี พี ว่าอยู่เท่าไหร่อันนี้คือค่าเฉลี่ยนี่ค่าเฉลี่ยคุณจะเห็นว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั้งการเจริญเติบโตและการกระจายรายได้ต่อหัวด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าใครเคยได้ยินนะในตำราเรียนก็จะชอบพูดกันว่า inclusive growth inclusive growth ก็คือเราไม่สามารถที่จะ forecast ได้ง่ายๆหรอกว่าภายในปีข้างหน้าภายในสองปีข้างหน้าหรือภายในห้าปีข้างหน้า แต่ผมคิดว่าคนที่เป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางการเมืองหรือเป็นผู้นำเกี่ยวกับเอกชนเนี่ยมันต้องสร้าง